อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วันนี้พวกเราใส่เสื้อสีฟ้าจะไปไหนกันนะ
วันนี้พวกเราจะมาบุกโรงงานน้ำดื่มที่ชื่อว่า
แซวู ซูเว เวซู
ถูกแล้ว ถ้าพร้อมกันแล้วไปลุยกันเลย
ไปดูห้องเก็บอุปกรณ์และห้องปฏิบัติกันเลย
จุดแรกมันจะเป็นห้องโถง ก็คือห้องสต็อกสินค้า เราจะสต็อกสินค้าขวดเล็ก แล้วก็จะเป็นขวดใหญ่ของ ยี่สิบ ลิตร ห้องถัดไปเราจะเป็นห้องห้องบรรจุภัณฑ์นั่นก็คือห้องห้องผลิตน้ำดื่ม ส่วนห้องต่อไปอาจจะเป็นห้อง เก็บขวดใหม่ อาจจะเป็นห้อง เครื่องกรองใช่เราจะมีเครื่องกรองทั้งหมดอยู่ สามถึงสี่ สี่เครื่องกรองใช่ แล้วก็จะเป็นที่ล้างขวดแล้วก็ต่างๆ
และถัดไปเราจะไปดูวิธีการทำเครื่องดื่มกัน Let's go!
นาเบแนะนำตัวค่ะ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ แบชื่อนายเวริดวันบินฮจารงเป็นเจ้าของแล้วก็ดูแลกิจการโรงงานน้ำดื่มแวซู ครับ
ทำไมถึงผลิตน้ำดื่มคะ
เพราะว่าน้ำดื่มเนี่ยเป็นสิ่งที่คนต้องการ แล้วก็คิดว่าณตอนนี้หรือเมื่อไหร่คนก็ต้องการที่จะบริโภคเลยคิดว่าน้ำดื่มนี้ ควรที่ จะจำหน่าย เพราะว่าคนต้องการอยู่ตลอดครับ
อันอยากทราบถึงที่มาของชื่อน้ำดื่มเวซูค่ะ
โรงงานน้ำดื่มแวซูที่มาก็คืออาจากชื่อน้องที่เรียกว่าเดซู ก็เลยตั้งชื่อว่าแวซูครับ
แล้วก็อยากทราบว่าต้นทุนในการสร้างเนี่ยมันใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่คะ
ต้นทุนในการสร้างจากเริ่มอาอาคารแล้วก็จากเริ่มเครื่องกรองต่างๆเนี่ยโดยประมาณอยู่ที่ประมาณ หกแสน ถึง เจ็ดแสน ครับผม
แล้วก็ผลิตตั้งแต่เมื่อไหร่
ผลิตโดยประมาณณตอนนี้ก็สองปีครับ
แล้วก็ใช้น้ำจากไหนคะ
ใช้น้ำณตอนนี้ที่อาเบใช้ก็คือเราจะใช้น้ำบาดาล เพราะว่าที่จากมาน้ำบาดาลเนี่ยมันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าฤดูไหนก็ตามฤดูแล้งหรือฤดูน้ำท่วมน้ำบาดาลจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ
แล้วก็ขั้นตอนการผลิตน้ำดื่มค่ะ
ขั้นตอนการผลิตน้ำดื่มเนี่ยเราจะเข้าไปอยู่ในห้องบรรจุภัณฑ์แล้วก็เราจะใส่ขวดแต่ละอันเข้ามาในตะกร้าหลังจากนั้นจะใช้ตะกร้าเข้าไปใส่น้ำอีกทีเสร็จเสร็จจากนั้นเราจะใส่ฝา หลังจากเสร็จใส่ฝาแล้วก็จะปั๊มฝาแล้วเราก็จะใส่ถุงบรรจุครับ
โรงงานน้ำดื่มเวซูมีกี่สาขาคะ
ณตอนนี้มีอยู่หนึ่งสาขาณที่ปัจจุบันครับผม
แล้วก็รายได้ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่คะ
รายได้ต่อเดือนสุทธิอยู่ที่ สองถึงสามหมื่น ครับผม
อยากรู้ว่ายอดในการผลิตในแต่ละวันนี่เท่าไหร่คะ
ยอดในการผลิตแต่ละวันอยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อย โหลครับ
แล้วก็อยากทราบว่าใช้เวลานานเท่าไหร่ในการบรรจุน้ำคะถ้าเป็นโหล
ในการบรรจุน้ำแต่ละโหลจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีครับผม
จุดเด่นของน้ำเวซูแตกต่างอะไรจากน้ำอื่นไหมคะ
จุดเด่นของน้ำเวซูแตกต่างก็คือมันจะเป็นธุรกิจของครอบครัวอย่างที่หนึ่งแล้วก็ประเด็นที่สองก็คือเราจะได้สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนเพราะว่ายังมีอีกหลายคนอีกท่านอีกที่ต้องการทำงานซึ่งก็ได้ทำงานใกล้บ้านครับ
เวลาเปิดปิดของโรงงานกี่ชั่วโมงคะ
เราจะมีวันทำงานของเราก็คือจะเป็นวันเสาร์ถึงวันพฤหัสใช่เราจะปิดวันศุกร์วันเดียวแล้วก็เวลาเปิดปิดจะเป็นเก้า แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ขอบคุณค่ะ
อยากทราบว่าในโรงงานมีพนักงานทั้งหมดกี่คนคะ
ณตอนนี้มีพนักงานอยู่สามคนครับผม
อ่าแล้วก็ที่ตั้งของโรงงานตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ที่ตั้งของโรงงานอยู่ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบห้าทับห้า หมู่ ห้า ตำบลมะนังตายอ อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส อยู่ในหมู่บ้านสุไหงบาลาครับ
ค่ะ
อยากทราบว่าส่งขายที่ไหนบ้างคะ
ณ ตอนนี้เราได้ทำการตลาดอยู่ในหมู่บ้าน ณ หมู่บ้านตอนนี้ก็เกือบทั่ว แล้วก็จะบริเวณหมู่บ้าน อย่างเช่น ร้านค้าทั่วไปในหมู่บ้าน แล้วก็จะเป็นแถวแถวนอกหมู่บ้านด้วย แล้วก็จะมีโซนในเมืองนราธิวาสด้วยครับผม
แล้วทำไมถึงขายที่อัตตันคะ
ถึงขายในอัตตัน เพราะว่าเราได้คิดว่าการเจาะตลาดเนี่ย ถ้าขายในแต่ละร้านเราจะได้ส่ง ก็คือเราจะได้ส่งช้า คือได้ส่งได้ขายได้ช้า แต่ถ้าเราได้เจาะตลาดถึงโรงเรียน อย่างเช่นโรงเรียนอัตตัน แล้วก็โรงเรียนอื่นๆอีกด้วย มันจะเป็นการการตลาดที่ที่มันต่างกว่าโรงงานอื่นครับผม
แล้วก็ขนาดของขวดมีขนาดไหนบ้างคะ
ขนาดของขวดมันจะมีณตอนนี้แบบขวดจะมีอยู่สอง สองขนาดนั่นก็คือ สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร กับแปดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็จะเป็นถังใหญ่ของ ยี่สิบ ลิตรครับผม
แล้วก็ช่องทางการติดต่อมีที่ไหนบ้างคะ
ช่องทางการติดต่อก็สามารถติดต่อได้ทางเบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สอง แล้วก็ทาง ไลน์ ก็ แอด ไอ ดี ไลน์ one myself ครับผม
ขอบคุณค่ะ